เชื่อใจฉันนะ ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เธอต้องการเวลาเท่าไหร่ที่จะให้พิสูจน์ว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหนอยากเจออีกแล้ว ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากมายอยู่ในหัวใจจะบอกเอาไว้ฉันรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันทำทุกวันแค่คิดถึงเธอประจำเลยโคตรเพลิน
ฉันอาจจะต่างไปจากคนที่เธอเคยคบและฉันก็รับเธอได้ทุกอย่างตรงนี้ไม่ไหลให้เธอซบจะผ่านทั้งเรื่องดีๆเรื่องแย่ๆที่เธอพบและแค่ต้องทำให้เธอมั่นใจว่ารักที่ฉันนั้นให้เธอไปไม่เคยลดไปตามเวลามันมีแต่เพิ่มขึ้นมาฉันรู้สึกตั้งแต่แรกไม่ใช่เพิ่งคิดได้เพียงเมื่อวานอยากให้เธออยู่ในชีวิตกอดกันในตอนสลีปเพิ่งจูบกันตอนตะกี้ฉันไม่ได้สนว่าใครจะบีบมาให้ฉันคิดยังไงก็ตามมาเก็บแง่เดิมๆแต่ฉันไม่ได้ใส่ใจอะไรสักนิดฉันแค่แต่เธอเช็คมือถือฉันได้ตลอด password จะกรอกไปเลยฉันขำที่เธอชอบชักมาบอกว่าครั้งก่อนยังนอนละเมอ
มันว่าฉันนั้นก็ใช่คืนนั้นเราได้นอนข้างกันและฉันก็บอกว่าสิ่งที่ฉันน่าฟังทุกๆวินาทีมันยังคงเป็นภาพจำฉันดูน่ารักน่าชังยังไม่เข้าใจทำไมฉันรักเธอมากจัง ลาลาลา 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 ฉันคิดถึงเธอแบบนี้โคตรเพลินและเป็นแค่กับเธอคนนี้ เชื่อใจฉันนะ ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เธอต้องการเวลาเท่าไหร่ที่จะให้พิสูจน์ว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหนอยากเจออีกแล้ว ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากมายอยู่ในหัวใจจะบอกเอาไว้ฉันรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันทำทุกวันแค่คิดถึงเธอประจำเลยโคตรเพลิน